ยังสามเหลี่ยมปาด
ใส่กระบะตีเหลวดีกว่าเดี๋ยวกดไม่ลง
ไม่ตีเร็วไว้หนัก มันผสมตี
ครับนี่ครับ ปูกระเบื้องครับ กระเบื้องขนาด60เนาะเป็นลายปาเก้เล็กครับสวยๆนะนั่นแล้ว นี่ครับขยายห้องครับต่อเติมบ้าน นี่ก็เป็นปูนทรายครับเอามาปูเนาะ ไม่ได้ใช้ปูนกาวครับเพราะว่าเราจะปรับระดับให้ยกสูงถ้าใช้ปูนกาวก็ ปูก็จะเปลืองครับ นี่ครับระดับ คือเต้าแดงนะนั่นนะครับเป็นระดับโอ้โห ดังสนั่น นี่ก็ระดับ N เนาะนี่ครับ N นะ ก็ให้ริมกระเบื้องครับอยู่ในแนว N เลยครับ นี่ปูอย่างมืออาชีพครับแบบโบราณเลยไม่ต้องมีคลิปล็อกครับ ไม่ยุ่งยากเนาะ เนื่องจากเวลาเรายกมันขึ้นมาข้างล่างก็โบกคลิปล็อกครับ แต่มันก็ปกปกปกครับเนื่องจากมันบังคับแผ่นเนาะ ปูนข้างล่างก็มันไม่ยกตามครับยกขึ้นแต่แผ่น ช่างบ้านบ้านบานใจก็มาไล่ปูต่อเติมห้องครับปูกระเบื้องครับกระเบื้อง60ครับ ก็คล้ายๆกระเบื้องแกรนิโต้เหมือนกันครับ นะครับเป็นกระเบื้องเซรามิกเนาะ นี่ครับ แผ่นก็อย่างใหญ่ครับ มีลายยึดเกาะปูนอย่างนี้เนาะ ดูดซับน้ำได้ดีครับ ปูนที่ช่างบ้านบานใช้ก็นี่ครับผสม ทราย7กี่ปูน1ลูกเนาะปู หรือไม่ก็6ก็ได้เนาะเพราะให้ได้ปูนมากที่สุดจะยึดเกาะ บางคนก็ชอบปูปูนทรายครับซึ่งเนื้อปูนมันน้อย แล้วก็ปูทับด้วย ปูนกาวอีกทีครับ พอนานไปก็อย่างที่รู้กันเนาะ นี่ครับ เราก็ใช้ปูนสดเลยครับ เพราะแบบมืออาชีพนะครับ สนิท นานแล้วครับ เรื่องเนาะระดับ ครับนี่เลยครับ พามาดูวิธีการปูกระเบื้องครับกระเบื้องสไตล์แกรนิโต้ครับนี่ครับสวยๆครับ ปูด้วย ปูนทรายครับนี่ครับเป็นทรายหยาบเนาะ เพื่อจะจัดระดับ ช่างบ้านบ้านบานใจก็ไม่ใช้ปูนกาวเนาะ เนื่องจากว่าเราต้องการ ยกระดับพื้นให้มันสูงขึ้นครับ ถ้าปูปูนกาว ก็ได้ครับแต่มันจะเปลืองหน่อยเนาะ ปูนกาวก็ถุงค่อนข้างเล็กครับก็จะเปลือง นี่ครับปูแบบบ้านๆเลย ก็ นั่นเลยครับ ค้อนก็ค่อยๆเคาะครับแล้วสัมผัสด้วยปลายนิ้วนะครับ นี่นะครับ ขูดเพื่อไม่ให้ทรายมันไปขวางเนาะ แล้วก็ใช้ค้อนเคาะนิดหน่อยครับ สวยๆครับ ปูแบบบ้านๆไม่ต้องใช้คลิปล็อกครับ จะเพิ่มค่าใช้จ่ายไปเนาะ เพราะว่าเราปูด้วยปูนทรายครับนี่ครับ แบบโบราณโบราณนะครับ เป็นงานถนัดเขาแล้วครับนี่ครับระดับที่บอกว่ามันจะสูงครับถ้าปูปูนกาวเนาะ มันก็จะ เบืองครับ เบือง โอ้สวยงาม ปูนทรายครับนี่ครับ ปูนทรายที่เรามาผสมมา ก็2ห้องนอนครับต่อเติมใหม่ครับ นู่นก็อีกห้องเนาะ ข้อดีของการยกพื้นสูงก็คือกันแมลงคืบคลานเข้ามาเนาะ ไม่ว่าตะเข็บตะขาบกิ้งกือไส้เดือนครับนี่ครับ มันอาจจะเล็ดลอดเข้าห้องได้เนาะ คนที่ขี้กลัวก็กลัวครับ คนที่ไม่กลัวก็ไม่เป็นไรนะแต่ว่าวิธีป้องกันที่สุดก็คือยกพื้นสูงขึ้นมาสักหน่อยครับเนี่ย บันได1ขั้นเนาะ ก็40เซนครับพื้นเดิมครับแล้วก็แบ่งบันไดไว้20เซนครับ นั่นแหละครับ ไว้ก้าวเนาะก้าวสบายๆครับไม่สูงไม่ต่ำมากเกินไป ครับก็จะถอยหลังโยกไปเรื่อยครับ นี่ครับ ผสมปูนครับ นี่คือปูนทรายครับ ใช้ปูกระเบื้อง กระเบื้องสไตล์แกรนิโต้เนาะกระเบื้องแผ่นใหญ่กระเบื้อง60นั่นก็เป็นทรายหยาบครับ ส่วนใหญ่ ทำงานพวกนี้ต้องใช้ทรายหยาบครับเนื่องจากทรายละเอียดมันจะ นิ่มเกินไปนะ ปูนทรายหยาบนี่ก็จะยึดเกาะได้ดีกว่า นี่ครับ ก็ใช้ทรายผสม7บุ้งกีครับใช้ปูน1ลูกเนาะ ก็เป็นปูนเขียวธรรมดาครับ ปูนแดงใช้ไม่ได้ครับเนื่องจากมันจะแข็งเร็วแล้วก็ปูนฟ้าก็เป็น ปูนที่ฉาบครับ ก็จะใช้ไม่ได้เหมือนกันเนื่องจากปูนมัน ประสิทธิภาพยึดเกาะมันน้อยเป็นปูนฉาบครับ ต้องใช้ปูนเขียวครับปูนอเนกประสงค์ ครับนี่ครับ ช่างบ้านบ้านบานใจก็นำเสนอครับ สวยๆครับ เนื้อปูนแบบ นัวๆเลย เรามายาแนวกระเบื้องครับช่างบ้านบ้านบานใจครับ กระเบื้องที่ปูเสร็จแล้วเนาะ พยายามรีบๆยาแนวนะครับเนื่องจากฝุ่นเม็ดทรายนะขี้ฝุ่นมันจะลงไปในร่องครับ เมื่อปูเสร็จแล้วสักวันนึงครับพอกระเบื้องแห้งแล้วนะ เราก็รีบยาครับ นี่ครับกระเบื้องลายปาเก้นะปาเก้เล็กครับก็สวยงาม นี่ครับ ยาแนวตามริมนะ หนึ่งก็จะช่วยให้ ป้องกันมดแมลงนะ ที่จะเข้ามาอยู่ในซอกกระเบื้องได้ครับ ยาแนวอย่างง่ายนี่ครับอุปกรณ์มีรองเท้าฟองน้ำแล้วก็เกียม นี่ครับสวยๆนี่ครับ กระเบื้องครับ60เนาะ นี่เลยครับ ข้อดีของการยาแนวกระเบื้อง ป้องกันมดกันแมลงครับเข้ามาซุกอยู่ในกระเบื้องเนาะ แล้วก็ทำให้ ขอบเหลี่ยมมุมกระเบื้องนี่เสมอกัน นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีนี่ครับรองเท้าฟองน้ำเนาะ เนื่องจากเป็นยางนิ่มครับมันกดแล้วก็ขูด ทำความสะอาดได้ดีกว่า นี่ครับ ยาแนวอย่างง่ายนะ เท้าฟองน้ำ มีฟองน้ำ หลังจากเรานี่นะครับ เช็ดน้ำแล้วนะเช็ดฟองน้ำแล้วครับ นั่นแหละครับ เดี๋ยวเราก็ใช้ผ้าสะอาดนะมาเช็ดอีกทีก็เรียบร้อยครับยาแนวป้องกันทรายป้องกันฝุ่นลงไปในร่องครับนี่ครับ ครับสวัสดีครับ